สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีน 1-15 เมษายน 2567 มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์ค่ะนะคะเป็นมหาอุดมาทับรักคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะในเรื่องของการเงิน การเจรจา ธุรกิจการค้าต่างถิ่นแดนไกล จะโดดเด่น การเดินทางไกลก็จะโดดเด่นเช่นกันนะคะไกลใกล้ได้หมดนะคะ ตรงนี้ไกลต่างจังหวัดไกลต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้นนะคะของชาวราศีมีนอาจจะมีโอกาสโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใดๆก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็อาจจะได้พบรักการเดินทางได้ พบรักต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ พบรักในลักษณะคนรู้จักเก่าๆได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเกิดโอกาสเช่นกันสำหรับชาวโสดนะคะ ส่วนสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของการหลอกการลวงนะคะ การผิดใจ การผิดศีลหรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักที่มันปกปิด ความรักที่ปิดบังนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังมากๆ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะมีอะไรบ้าง โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ชาวราศีมีน เพราะดาวประจำตัวของคุณอะไปอยู่นี่ไปสถิตภพการเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีช่องทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการหาเงินนะคะ การขนขวายเงินนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ คู่รักครอบครัวค่ะนะคะ เอา มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การเดินทางเที่ยวการเดินทางไปพักผ่อนได้ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ชาวราศีมีนช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของธุรกรรมนะคะ ธุรกรรมเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะ หรือการทำบ้านได้นะคะ ตรงนี้หรือเป็นธุรกรรมไปลักษณะที่ว่า ทรัพย์สินอะไรต่างๆนานาที่มันยังไม่เคลียร์ก็จะได้เคลียร์นะคะคู่รักครอบครัวจะมีงานเพิ่มขึ้น ใครต้องการปรารถนาอยากจะทำงานใหม่ๆ อยากจะประสบความสำเร็จทางด้านอื่นแล้ว ช่วงนี้ชาวราศีมีน อารมณ์ตัวตนของคุณอะรู้สึกว่าคุณมีพลังนะคะ มีพลังมากๆนะคะ ที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ในความคิดของคุณนะคะ ที่คุณรอคอยจังหวะรอคอยเวลา หรือคุณยังไม่ตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของโอกาสนะคะ โอกาสแห่งการขนขวาย โอกาสแห่งการเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ส่วน ภายในครอบครัวนะคะ ภายในครอบครัว อาจจะมีเรื่องของ วงศาคณาญาตินะคะ วงศาคณาญาติอย่างเงี้ยที่จะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันพูดคุยกันเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ ใครรอข่าวดีในเรื่องของขั้นตำแหน่งจะมีโอกาสในเรื่องของขั้นในเรื่องของตำแหน่ง นะคะ หรือใครรอข่าวดีในเรื่องของการเริ่มงานใหม่กำลังรอคอยอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกันจะได้ใครสักคนหนึ่งนะคะจะได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเอื้อประโยชน์นะคะเข้ามาเอื้อประโยชน์หรือส่งเสริมหรือผลักดันหรือได้รับโอกาสได้รับข่าวดีนะคะได้รับโอกาสได้รับข่าวดีใครต้องการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลจะมีโอกาสด้วยนะคะของชาวราศีมีน บางท่านต้องการเดินทางนะคะต่างถิ่นแดนไกลและใครต้องการอยากจะเปิดธุรกิจ งานสายสาขางานอาชีพก็จะโดดเด่นนะคะงานเฉพาะทางอย่างเงี้ยก็จะโดดเด่นมากๆนะคะ ส่วนบางท่านได้เงินอุปถัมภ์บางอย่างนะคะได้เงินบางสิ่งบางอย่างดีกว่าต้องเรียกว่าได้เงินบางสิ่งบางอย่างหรือคุณอาจจะได้เงินจากคู่คุณก็ได้อ่ะนะคะตรงนี้ นะคะ หรือช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะได้อะไรใหม่ๆเข้าบ้าน นะคะได้รถใหม่ได้ไหมก็ได้นะคะได้ใหม่ๆเข้าบ้านอย่างเงี้ยได้หมดนะคะของชาวราศีมีน ปัญหาใครที่มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานกับทีมงาน นะคะเพื่อนร่วมงานหรือทีมงานนะคะตรงนี้มีปัญหาขัดแย้งเนี่ย ทุกอย่างตอนนี้มันจะเริ่มมีการเคลียร์นะคะจะเริ่มมีการเคลียร์คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าปัญหาตรงนี้ แล้วมันไม่ดีขึ้นคุณอาจจะตัดสินใจนะคะอาจจะตัดสินใจทางเลือกใหม่ได้นะคะทางเลือกใหม่ก็คืองานใหม่นี่แหละนะคะของชาวราศีมีน ส่วน มีอะไรอีกบ้างเอ่ยช่วงนี้ชาวราศีมีน นะคะดาวเกตยังอยู่นะดาวเกตยังอยู่ช่วงนี้เซนส์แรงนะคะ ช่วงนี้เซนส์แรงค่ะ อาจจะมีโชคจากเซนส์ตัวเองนี่แหละนะคะคู่รักครอบครัวหรือตรงนี้คำว่าเซนส์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นกับทุกสถานะได้ช่วงนี้คิดหวังในเรื่องของเงินคิดหวังในเรื่องของการทำอะไรโอกาสก็จะมานะคะโอกาสก็จะมาด้วยบางท่านได้มีโอกาสได้ทำบ้านปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้าน นะคะตรงนี้บางท่าน ส่วน บางท่านนะคะมีเกณฑ์การโยกย้ายเลยค่ะนะคะทางเลือกใหม่คือโยกย้ายนะคะโยกย้ายบ้านเปลี่ยนบ้านนะคะชาวราศีมีนระวังคนใกล้ตัวนะคะ คนใกล้ตัวนิดนึงตรงนี้นะคะคนใกล้ตัว ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็ชาวราศีมีนช่วงนี้ พยายามนะคะพยายามในเรื่องของธุรกรรมการเงินต่างๆนานาเนี่ย พยายามอย่าไปให้ใครยืมเงินนะคะอย่าให้ใครยืมเงิน หรือช่วงนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างได้รับความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างนะเกี่ยวกับ เรื่องของการถูกโกงมาอะไรก็แล้วแต่เรื่องของการเงินนะคะคุณกำลังจะได้รับโอกาสได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้มีโชคบอกแล้วว่าน่าจะมีโชคใครรอปรับตำแหน่งขึ้นตำแหน่งจะมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งขึ้นตำแหน่งบางเคสหมายถึงการได้ที่ใหม่แล้วได้ปรับตำแหน่งขึ้นตำแหน่งนะคะบางเคส ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะของชาวราศีมีน ระวังปัญหาเกิดนะคะ ระวังปัญหาเกิดขึ้นค่ะโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันค่ะ นะคะชาวราศีมีนบางท่านไปจับโป๊ะได้นะว่าคนของคุณมีความลับกับคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณหรือมีทางเลือกอื่นได้นะคะตรงนี้คุณจะไปจับโป๊ะเขาได้เองแหละนะคะ ใครที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมระวังเรื่องเกิด นะคะระวังเรื่องเกิดหรือตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่เป็นผู้กระทำก็ได้ว่าคุณไปติดต่อกับคนอื่นอยู่นะคะคุณกำลังมีปัญหากับแฟนคุณไปติดต่อกับคนอื่นก็ระวังนิดนึงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นฝ่ายเขาก็หมายถึงว่าแน่นอนค่ะนะคะเขาอาจจะมีการไปติดต่อกับคนอื่นหรือคุณไปรับทราบว่าเขาไปติดต่อกับกิ๊กเก่า นะคะคนเพื่อนเก่าคนรักเก่าอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาส หรือมองในมุมกลับบอกแล้วว่าคุณมีใครเข้ามาติดต่อหาคุณที่คุณปกปิดปิดบังกับเขาก็เรามาระวังนิดนึงนะปกปิดอะไรก็ตามปิดบังกับแฟนอะไรก็ตามความลับไม่มีในโลกนะคะเรื่องตรงนี้มันจะเกิดขึ้นหรือบางคนมองในมุมกลับก็คือการโดนหักหลังนะคะมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาพัวพัน นะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงการจบการเลิกการลานะคะปุบปับฉับพลันนะคะของชาวราศีมีน ทีนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะ เด่นๆของชาวราศีมีนคือการได้เริ่มอะไรใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆนะคะเด่นๆมากๆเลยค่ะในเรื่องของช่องทางรายได้ช่องทางการงานการติดต่องานออนไลน์อย่างเงี้ยการงานต่างประเทศอย่างเงี้ยได้นะคะของชาวมีนอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูใน ดวงชะตาดวงทั่วไปนะคะดวงทั่วไป อ่ะทีนี้ค่ะมาดูนะคะเขาคนนั้นของชาวมีนเป็นยังไงบ้าง ตัวเอง เขาเงียบหายใช่ไหมหรือเขาเริ่มหมดใจหรือเขาเริ่มแสดงปฏิกิริยาที่ไม่โต้ตอบนะคะหรือเริ่มเย็นชาได้นะคะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะตรงนี้ เรามองว่าตอนนี้ปัจจุบันของเขาเขารู้สึกได้ว่าเขากับคุณเนี่ย มันทำไมมันยิ่งโดยเฉพาะใครที่คุยกับคนไกลเขากับคุณเขาเริ่มรู้สึกว่า ทำไมในเรื่องของความรัก เขาเริ่มหมดใจได้หรือเขาเริ่มไปให้ผล ไปให้ค่ากับใครคนอื่นได้ไปเริ่มมีใจให้กับใครคนอื่นได้อาจจะเป็นเพราะสาเหตุเขากับคุณเนี่ยมันเริ่มเย็นชาต่อกันละเริ่มจืดจางต่อกันละเริ่มมีปัญหาต่อกันละนะคะและที่สำคัญค่ะมันมีความไม่ซื่อสัตย์มีอะไรลับหลังนะคะตรงนี้มันเป็นเรื่องของการลับหลังมันเป็นเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์หรือมันเป็นเรื่องของการแอบนะคะเป็นการแอบได้ทั้งนั้นอันนั้นแต่เรามองว่าก่อนที่เขาจะแอบอ่ะเขารู้สึกว่า เขากับคุณเนี่ยมันอนาคตอ่ะมันไม่น่าจะมีอะไรที่ เรียกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่ส่งผลความก้าวหน้านะคะส่งผลความก้าวหน้าหรือคนคนนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มีเขาจัดการในเรื่องของความรักได้หรือจัดการชีวิตของตัวเองได้อาจจะหมายถึงอะไรก็ถ้าระหว่างคุณกับเขามันยื้อกันมานะคะหนึ่งยื้อกันสองมันมีเรื่องของผลประโยชน์พัวพันกันนะเขาอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะเลือกเริ่มต้นใหม่ก็ได้เพราะเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเวลาชีวิตของเขามันยังมีเหลือเวลาชีวิตของเขาเขามีสิทธิ์เลือกนะคะและในบางเคสระวังการเลิกแบบปุบปับเฉียบพลันด้วย นะคะการเลิกแบบปุบปับเฉียบพลันใครที่คบหากันแล้วยังไม่ชัดเจนนะคะผลตรงนี้ มันอาจจะแรงกว่านะคะแรงกว่า ใครที่เป็นแค่แฟนกันอย่างเงี้ยนะคะผลมันอาจจะแรงกว่าเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็สามารถจัดการชีวิตของเขาได้แล้วเขาก็มีสิทธิ์เลือกใครก็ได้ปรารถนาใครก็ได้ที่น่าจะเหมาะสมที่น่าจะสมประโยชน์แล้วก็ที่น่าจะเกื้อกูลกันนะคะนี่คือ ตัวเขาปัจจุบันก็เลยมองว่าตอนนี้เขาเลือกที่จะตีตัวออกห่างคุณละ หรือมีอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์กับคุณละ นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า เขาคิดว่าคนที่เขาไปมีใจ มันมีอะไรที่มันเอื้อประโยชน์ต่อกันนะคะ เรามองว่าชาวมีนนะจริงๆคุณก็พยายามปรับปรุงปรับเปลี่ยน ปรับปรุงปรับเปลี่ยนอาจจะตัวเองไม่ได้ผิดแต่พยายามปรับตัวเข้าหากันแล้ว นะคะแต่ตอนนี้ในใจของคุณคุณรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากแล้วการห่างเหินมันเริ่มต้น แต่ใจเราก็มองว่าใจของคุณก็ยังไปนึกถึง นะคะยังไปคิดถึงเพราะว่าทางนี้ ในไพ่อ่ะเขาพยายามบอกว่าเรื่องราวตรงนี้ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีเรื่องราวของการจบการเลิกการลาซึ่งมันไปต่อยากนะคะความเป็นไปได้ในการไปต่อมันค่อนข้างยากเพียงแต่บางทีคุณอาจจะยังไปนึกถึงหรือยังไปให้ค่าหรือคุณอาจจะยังรอคอยนะคะรอรักรอเขาอารมณ์ประมาณนั้นนะคะช่วงปรับเปลี่ยนค่ะช่วงเปลี่ยนแปลงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ความรักมันมีส่วนเกินตัวเอง นะคะมันมีส่วนเกินเข้ามา มันมีคู่แข่งทางใจเข้ามาคู่แข่งทางใจตรงนี้ยิ่งทำให้คุณได้รู้สึกว่าอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากมากๆเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะคะนี่คือความในใจของคุณนะ จะกลับมารักกันแบบเดิมเหรอหรือจะมาแบบว่าสร้างอนาคตร่วมกันเหรอ จะมองว่ายังไงดีอ่ะ เรามองว่าตอนนี้คุณต้องกลับมาคิดทบทวนความคิดของคุณแล้วอะนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณรับรู้หรือรับรู้ถึงความรู้สึกแล้วล่ะว่าสงสัยเราต้องอยู่แบบนี้หรือเปล่านะคะหรือสงสัยเราต้องคิดทบทวนหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้นได้และก็ในบางเคสก็ไม่แน่นะคะบางเคสแค่เว้นระยะห่างกันเฉยๆเนี่ยคุณก็ต้องคิดทบทวนแล้วล่ะว่าเอ๊ะเรากับเขาเนี่ยตอนเนี้ยมันจะมีความสุขกันได้เหรอเขาจะกลับมาได้เหรอหรือเรากับเขามันจะมีการตกลงพูดคุยกันแบบชัดเจนได้เหรอนั่นแหละค่ะนะคะเท่าที่เห็นแล้วเราก็มองว่าคำตอบที่คุณมีอยู่ในใจมันคือความทุกข์ในใจของคุณอยู่ณปัจจุบันหรือคำตอบที่คุณรับรู้ความในใจคุณเริ่มรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือการไม่สมหวังนั่นแหละนะคะ บางคนเนี่ยอยู่กินกันนะเท่าที่เห็นในดวงนะคะเท่าที่เห็นในไพ่บางคนอยู่กินกันนะคะแต่มันมีเรื่องของการลับลมคมในอ่ะ มันมีเรื่องของการจืดจาง อยู่กินกันก็อาจจะอยู่กินกันเฉยๆไม่ได้เป็นครอบครัวได้นะคะตรงนี้ ไปแล้ว ตัดสินใจอ่ะเรามองว่าเขาตัดสินใจเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ย เวลามันผ่านมาละ นะคะเวลามันผ่านเลยมานานละอารมณ์ประมาณนั้นค่ะนะคะ มันเป็นการตัดสินใจตีตัวออกห่างเพื่อเขาอาจจะอยากจะไปเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งที่เขาคิดว่ายังไงคนคนนั้นก็สร้างความสุขให้กับเขาได้ มันเป็นผลไปมันเป็นเรื่องแบบนี้ นะคะมันเป็นเรื่องแบบนี้แล้วก็ระวังนิดนึงนะใครที่กำลังเกิดเรื่องตอนนี้เขากำลังจะตีตัวออกห่างอยู่นะคะแต่บางท่านต้องบอกก่อนไว้นิดนึงว่าบางท่านยังมีพัฒนาการร่วมกันบางท่าน จบแต่ยังมีอะไรต่อกันอยู่มีพันธะร่วมกันมีความรับผิดชอบร่วมกันมันก็ยังเป็นเรื่องของการไปมาหาสู่ในเรื่องของพันธะพัฒนาการความรับผิดชอบแต่เรื่องของหัวใจเราก็มองว่ามันห่าง มันจบนะคะมันห่างมันจบ อันนี้คือความในใจของเขาหรือความในใจของเขาเขาจะรู้สึกว่า เขาไม่โอเคอ่ะเขาต้องการจะไปให้ได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาหมดใจละหรือเขาก็รู้สึกว่าความรักที่เขามีให้คุณเขามีได้แค่นี้อันนั้นก็เป็นไปได้ นะคะเป็นไปได้หรือเขาไปติดพันหรือไปพัวพันกับใครก็ได้หรือต้องการไปชัดเจนกับคนใหม่ใดๆก็ได้นะคะนี่คือความในใจของเขายิ่งถ้าใครที่เขาต้องการไปชัดเจนกับคนใหม่แน่นอนค่ะครั้งนี้มีความชัวร์อย่างยิ่งว่าเขาจะตัดสินใจเลือกทางนั้นนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะอ่ะมาดูกันค่ะบทสรุปชาวมีน ความรักนะคะอาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นการเปิดแบบไพ่ยิปซี1ราศี1ลัคนา นะคะก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะพื้นชะตาก็ไม่เหมือนกันมาดูกันนะคะความรักบทสรุป อะไรที่คุณเคยหวังอะไรที่คุณเคยวางแผนอะไรที่คุณเตรียมการมองอนาคตหรือวางแผนอนาคตว่าคุณมันจะต้องเป็นไปอย่างที่คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วการตัดสินใจอะไรใดๆก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณเองด้วยนะคะว่าคุณจะอยู่ในความทุกข์หรือคุณจะให้โอกาสตัวเองในวันข้างหน้านะคะนี่คือบทสรุป ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของคนเรามันย่อมมีหวังได้เสมอ นะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะแต่บางเคสก็ยังหวังว่าเขาจะกลับมาทั้งที่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันมีนัยยะสำคัญว่ามันมีอะไรที่แบบ มันแรงเกินนะคะมันแรงเกินเราว่ามันแรงเกินแล้วอีกอย่างหนึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าบางท่านอะห่างแล้วอะแต่ทีนี้คุณรู้สึกว่าโอกาสที่เขาจะหวนกลับมาเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่า ไม่มีเลยนะคะมองไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยก็ต้องให้ความกลับมาให้กลับมารักตัวเองกลับมาตัดสินใจกับตัวเองนะคะโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างเขาฟ้องมาว่าขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณค่ะ นะใครที่ยังพยายาม คุณก็ต้องแบกรับปัญหาตรงนี้คุณต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยตัวเองแต่ถ้าใครจะจบก็การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับคุณเช่นกันนะคะใครที่ต้องการจบหรือใครที่โดนบอกเลิกก็แล้วแต่นะคะตรงนี้นะคะความสุขก็อยู่ที่คุณความทุกข์ก็อยู่ที่คุณไพ่สรุป นะคะ มีนต้องระวังมากๆอ่ะช่วงนี้ อะไรจะเกิดก็เกิดได้อ่ะค่ะนะคะของมีนช่วงนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะคะแล้วก็บางเคสอ่ะถึงคราวอยู่ดีเลิกลาเลยก็มีนะคะ ใครที่อยากจะประคับประคองความรักถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องสู้ นะคะคุณต้องเหนื่อย เพื่อเขาเพื่อความรักก็ต้องพยายามกันไปต้องประคับประคองกันไปถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ โอ้โหโอ้โห มีน บางท่านเพิ่งจบกับความรักมาแบบหมาเลยอะใจยังไม่เปิดใจให้อะไรใครๆง่ายๆเลยนะคะชาวราศีมีน แต่ใครที่ไม่มีรักมายาวนานละนะคะใช้เวลารักษาตัวเองมาสักพักแล้วต้องการอยากจะมีรักละอยากจะมีรักเข้ามาเหมาะสมอยากจะมีรักเข้ามาเติมเต็ม นะคะชาวราศีมีนเราก็มองว่าคุณอาจจะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณก็ได้จากการที่คุณไม่อยากจะเปิดใจความรักตอนนี้คุณอยากจะเริ่มต้นรักใหม่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะเข้ามาเป็นความรักอย่างเงี้ยเข้ามาส่งเสริมกันอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยค่ะนะคะการเริ่มต้นใหม่เพราะคุณอยากจะมีความสุขนะคุณอยากจะมีความสุขแล้วเราก็มองว่าในบางเคส กำลังจะได้พบรัก รักต่างถิ่นรักทางไกลรักต่างเชื้อชาติรักต่างศาสนานะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ต่อให้ไม่ใช่ต่างถิ่นก็อาจจะเป็นคนมีความแตกต่างได้นะคะชาวราศีมีนหมายถึงอะไรช่วงนี้ความสุขของคุณครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับใครที่ต้องการด้วยเพราะบางคนก็ไม่ต้องการจริงๆนะคะโอเครักใหม่มาค่ะชาวมีนรู้สึกว่าได้รักโปรไฟล์ดีนะคะเนี่ย รักจากที่ทำงานใหม่ได้ นะคะรักคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้ แล้วก็ชาวราศีมีนใครต้องการที่อยากจะสร้างครอบครัวโอกาสความรักมาแล้ว ใครที่มีคนคุยรู้สึกว่าจะได้รับความชัดเจนในช่วงนี้ด้วย ใครที่อยากจะสร้างครอบครัวนะแล้วมีคนคุยนะจะได้รับโอกาสจะได้รับความชัดเจน นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีรักใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกำลังจะเกิดขึ้นค่ะซึ่งตรงนี้หมายถึงอะไรความรักครั้งนี้จะมีโอกาสชัดเจนในภายภาคหน้าสำหรับคุณค่ะแล้วก็หมายถึงอะไรกันได้ใช้ชีวิตร่วมกันก็ยังมีเลยในบางเคสเพราะบางเคสทดลองใช้ชีวิตร่วมกันทดลองอยู่กินกันโดยที่ไม่ต้องมีตกมีแต่งแต่ในบางเคสมีการตกแต่ง นะคะมีการตกมีการแต่งนะของชาวราศีมีนความรักมาค่ะนะความรักมาบางคนโชคดีได้รักผ่านแอปอันนั้นก็ต้องเป็นการพยายามติดต่อสื่อสารกันให้มากๆนะคะบางคนโชคดีพบรักทางไกลรักเดินทางไกลก็ต้องใช้ความพยายามติดต่อสื่อสารกันมากๆเนี่ยคนคนนี้เขาจะพยายามติดต่อสื่อสารกับคุณค่ะรู้สึกว่าเขาอยากจะหมายตาต้องใจคุณนะหรือเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขา ไขว่คว้านะคะไขว่คว้ามายาวนานหรือเป็นคนที่เขาตามหาความรักแบบนี้มายาวนานได้นะคะชาวราศีมีน นะคะก็อยากจะบอกว่าค่อยๆนะคะค่อยๆเปิดใจค่อยๆคุยค่อยๆไปค่ะนะคะคนคนนี้นะคะเขาตามหาแบบนี้และคนที่เขาตามหาตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาอยากจะค้นพบ คนที่เขาตามหามายาวนานได้นะคะ คนโสดโชคดีนะคะในเรื่องความรัก และก็ในหลายๆท่านที่คุยกันอยู่จะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักด้วยค่ะ นะคะรู้สึกได้แหละว่าโอกาสชีวิตใหม่มาโอกาสแห่งความสุขครั้งใหม่มานะคะ แล้วก็ในบางเคสมีเพื่อนเข้ามาในชีวิตนะคะ เพื่อนสมัยเรียนก็ได้เพื่อนเก่าก็ได้นะคะจะเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะ คนที่เพิ่งเจ็บกับความรักเพิ่งจบกับความรัก คนที่เพิ่งเจ็บกับความรักเพิ่งจบกับความรักหรือมีปมในอดีตอะนะคะมีบาดแผลในอดีตค่ะแต่เราก็มองว่าเที่ยวนี้ชาวราศีมีนคุณกำลังจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความหวังนะคะตราบใดที่คุณยังมีความศรัทธาในความรักว่าคุณยังมีโอกาสในเรื่องความรักนะคะอย่าหมดศรัทธาในความรักค่ะนะคะรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วถึงแม้ว่ารักครั้งใหม่คุณยังไม่อยากจะชัดเจนหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะแต่ตรงนี้เขาฟ้องมาว่าเป็นทางเลือกใหม่ทางเลือกใหม่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมีนและบ่งบอกว่าเป็นโชคด้วย นะคะเป็นโชคด้วยโดยเฉพาะใครก็ตามที่ต้องการรักเดินทางไกลรักทางไกลนะคะก็จะโดดเด่นนะคะหรือบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงงานไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็จะได้พบรักเช่นกันค่ะแล้วที่สำคัญใครปรารถนาอยากจะสร้างครอบครัวนับจากนี้ไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สถานภาพของคุณสถานะของคุณ status ของคุณอะไรก็แล้วแต่จากโสดคุณจะไม่โสดละนะคะอันนี้ก็จะเกิดขึ้นส่วนบางท่านนะคะที่เพิ่งโสดมาหมาดๆเลยค่ะก็แน่นอนค่ะนะคะการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเกิดขึ้นเช่นกันค่ะไม่แน่นะคะคุณอาจจะได้ใครคนใหม่นะคะเข้ามาเติมเต็มคุณนะคะที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมีพลังแล้วล่ะที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะมีครอบครัวแล้วฉันก็อยากจะสร้างครอบครัวฉันก็อยากจะสร้างโอกาสฉันก็อยากจะมีความสุขนะคะเรื่องดีๆในเรื่องของความรักคนโสดกำลังจะเกิดขึ้นด้านชาวราศีมีน สุดยอดเลยอะมีน เป็นราศีที่3หรือเปล่าที่เปิดแล้วได้ไพ่ดีๆ ในเรื่องของความรักชาวโสดนะคะคุณกำลังจะมีโอกาสความสุขความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะหรือคนของคุณเนี่ยเขาอยากถ้าใครมีคนคุยคนของคุณเขาอยากจะพยายามชัดเจน กับคุณอยู่แล้วค่ะถ้าใครมีคนคุยที่ยังไม่ชัดเจนเขาจะพยายามชัดเจนกับคุณนะคะและก็บางท่านน่ะความรักครั้งใหม่นี้มีโอกาสนะ มีโอกาสได้ลงเอยมีโอกาสได้แต่งงานนะคะความรักครั้งใหม่ และก็บางเคสได้พบรักจากการเดินทางรักทางไกลได้ทั้งนั้นหรือ ไม่ได้เดินทางแต่ได้พบรักต่างศาสนาก็ไม่เห็นเป็นไรไม่เสียหายค่ะเราพุทธเราคริสต์เขาพุทธเขาอิสลามอะไรอย่างนั้นนะได้หมดนะคะตรงนี้ความรักมาแล้วนะคะความรักมาความสุขที่แท้จริงมานะคะและมีหนำซ้ำตรงนี้ก็ฟ้องมาว่าชาวราศีมีนค่ะคุณจะได้พบรัก คู่นะคะเนื้อคู่นะคะความสมหวัง ชีวิต บ่งบอกได้ว่าหนึ่งถึงเวลาของคุณแล้วอะนะคะถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะมีความสุขมากๆที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มคุณนะคะทำให้ชีวิตของคุณได้สมบูรณ์แบบด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะถึงเวลาของความรุ่งโรจน์ของชาวราศีมีนด้วยมีคอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะเท่าที่ไปเห็นคอมเมนต์ของชาวราศีมีนนะคะคอมเมนต์คือในคลิปทั่วไปด้วยบอกว่าชีวิตไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเลย คุณลองสังเกตตัวเองดูสิว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างนะคะบางคนไม่ได้เปลี่ยนทีเดียวมันค่อยๆเปลี่ยนค่ะนะคะชาวราศีมีนนะคะโอเคเพราะว่าอย่างน้อยๆดาวประจำตัวของคุณตอนนี้มันยังเป็นราชาโชคในภพการเงินคุณบอกว่าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณย่ำแย่มันยังไงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะคะตรงนี้ ไปดูด้วยนะตัวเองนะคะไปดูด้วยว่าคุณลัคนามีนด้วยหรือเปล่านะคะตรงนี้ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าและที่สำคัญความรักขอให้มีเกณฑ์ลงเอยค่ะแล้วบางท่านมีเกณฑ์แต่งงานนะคะของชาวราศีมีนขอบคุณ FC ที่ติดตามรับฟังรับชม FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์นะคะแล้วก็ FC ที่สนับสนุนช่องด้วยช่วงนี้ชาวราศีมีนคนโสดเลิศมากนะคะความสุขมานะคะขอให้คุณพบรักที่ดีงามนะคะพบรักที่เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็พบรักส่งเสริมด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ